สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆค่ะ วันนี้ใช้ริบบิ้นเบอร์สองจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวอยู่ที่เส้นละยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรนะคะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ วัดลงไปให้ได้อยู่ที่ความยาวแปดเซนติเมตรครึ่งค่ะแปดเซนติเมตรครึ่งแล้ววางลงไปเลยนะคะ จับขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาเส้นที่สองค่ะ จับตรงรอยพับเอามาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นต่อมาคือเส้นที่สามค่ะ เอามาคล้องเส้นที่สองค่ะ เส้นต่อมาคือเส้นสุดท้าย จับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือสอดผ่านเส้นที่หนึ่งมาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นเส้นสุดท้ายให้กว้างๆนะคะ กางออกนะคะ รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นที่สั้นนะคะ จากด้านบนพับลงมาค่ะ ขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ซ้ายมือสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เรานะคะ บีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ เริ่มจากเส้นนี้ค่ะ เส้นสีแดงสอดลงมาด้านล่างค่ะ ขวามือค่ะ สอดมาทางซ้าย ข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ซ้ายมือสอดมาทางขวาค่ะ บีบกดทุกมุมให้กระชับนะคะ พลิกกลับด้านค่ะ เริ่มจากเส้นนี้ค่ะ เส้นสีแดง พับปลายริบบิ้นกลับลงมานะคะ บิดไปทางขวา สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีแดง ให้ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ ต่อมาคือเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมานะคะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ ต่อมาคือเส้นนี้ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ ต่อมาคือเส้นนี้นะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เอาเส้นสีแดงหลบมานะคะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมา บิดไปทางขวา สอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเริ่มจากเส้นสีขาวเอาสีแดงนี้หลบมาค่ะ เราจับปลายริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลัง ปลายริบบิ้นจะชี้ออกไปทางด้านซ้ายค่ะ นำปลายริบบิ้นกลับมาทางขวาค่ะ ปลายริบบิ้นชี้มานะคะทางขวา ม้วนตรงกลางเส้นริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ นี่นะคะใช้นิ้วช่วยดันให้กลีบดอกมันไปชนกันนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้หนึ่งกลีบดอกแล้วนะคะ เส้นสีแดงค่ะ เอาสีขาวหลบมา จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ พับปลายริบบิ้นไปทางด้านหลังให้ปลายริบบิ้นชี้ไปทางด้านซ้าย นำปลายริบบิ้นกลับมาทางขวาค่ะ ปลายริบบิ้นชี้มาทางขวา เราม้วนตรงกลางเส้นริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ เราสอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีแดงค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกนี่นะคะ ค่อยๆดึงออกมาค่ะ ใช้นิ้วช่วยดันกลีบดอกให้ไปชิดกันค่ะ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมา เริ่มจากเส้นสีขาวค่ะ เอาสีแดงนี้หลบมา จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ หลังจากนั้นให้พับเส้นริบบิ้นกลับไปทางซ้ายค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกไปทางซ้ายนะคะ นำกลับมาทางขวาค่ะ ปลายริบบิ้นชี้มาทางขวาให้เราม้วนตรงกลางเส้นริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่าง ใช้มือช่วยดันกลีบดอกให้ไปชิดกันนะคะ นี่ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ เส้นที่สี่ เส้นนี้ค่ะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นชี้ไปทางด้านซ้าย นำกลับมาทางด้านขวาค่ะ ปลายริบบิ้นชี้มาทางด้านขวาให้เราม้วนตรงกลางเส้นริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีแดงค่ะ ปลายริบบิ้นเราทะลุออกมาด้านล่างค่ะ ดึงออกมาค่ะ ใช้มือช่วยดันกลีบดอกให้ไปชิดกันนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดสี่เส้น ได้สี่กลีบแล้วนะคะ ให้เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ เสร็จแล้วบีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ นี่ค่ะ ตัดปลายริบบิ้นให้ครบทั้งสี่ด้านนะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ